เน นะ เป็นปางแก่นแสนวิบากมหาศาล นะ ทรมานกะใจหนาวสดเงาใน คือผีคาน โอ้กินข้าวหลายมันกินมันนั่นหลายกินฟ้าหลายแน่นท้อง สามารถเอ้ยเจ้ามีพี่น้องบ้านนี้เอายาเอ็นตาซิในอายกินนะเด้อหลาเลี้ยวเจ้ามีพี่น้องบ้านนี้บ่ ลาบอกเคยฟังก็ได้พอ โอลาโน แล้วก็โอคุณยุงเอ้ย สั่งกับคนพี่ผู้ หายจากเจ็บนอป่วยไข้มาเจอพ่อสิงแสลง นะ เหลือใจเด้ อย่าเจ้าตาย ยามหน้าแรง ถึกฝนสะได้งวยงาม นะ ละในมักถามฟังลุงเดียนยังงอกเงยบาดบทน้ำ ผากอมน้ำในผักเสียนกูลงเด่นถึกควง สูมยังปกคุมป่าไม้ได้เกี่ยวด้วยปงใบ นะ ว่าโอโนมวนปรึกษากะจัดไม่ ถือฝนสะได้ห้วยหาม นะ หลันรู้จักนอสดใส กับปวงใบ นอกเขียวดวง นะ หมอกบัวรัวเดือนสามคอย ลมวอยโวยมาหนาวหน่วงแม่สมบูรณ์เอ้ย เจ็บท้อง แม่เอ้ย พวงบุปผาดอกไม้ก็ยังหูว่าเบ่งบาน นะ ว่าโอ้น้อเอานี่พัดดอกปากบาน นี่จากตกมาหาสู่ ข แห่งรักกามทวี ทุกข์ที่บ่เศร้า ยามเจอข่าว แม่เสียม เอาอาโคตรไปสมภารทางออนไลน์ค่อยเนี่ย ว่าโอโน เอานี่ปาดดอกปากบาน หนีจากทุกมาหาสุข แห่งรักกามทวี ทุกข์เต็มบ่เศร้า ยามเจอข่าว กินบ่หยุดกินบ่เศร้า ย้อนว่าความอยากพี่อ้วน ทางไหนหอนกินไม่เนี่ย มวนอาหารผัดลงโทษขาดประโยชน์บ่อาจย่อยเลยสิมอยว่ามิงมอน เจ็บท้อง หอนท้อง หอนหลายเด้ หอนหอน หอนไปทั่วสะพัง กาย ตายกูตายตายคักขาละแม่นบ่มีนอกวันฟื้น ว่าแล้วเฟื่อนดอกคำตาลกับเมียเพงแจ้งบอกสั่งกาลีเอ้ย
เป็นหยังพี่
สามารถดีเอ้ย
ทำใจดีๆไว้เด้อพี่เด้อ
อายจะบ่อยู่
คงสิบ่ตายดอกที่พี่เอากินน้ำมะพร้าวก่อนเป็นหยังพี่
เอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าทีละ
กินน้ำมะพร้าวกันกินบ่พอเอาล้างหน้าซะพี่
เอากิน ตอนนั้นเอาล้างหน้าอายจนร้อน
บ่น้องบอกว่ากินน้ำมะพร้าว มันเป็นยาแก้โรคไตตัว
อ๋อแม่น สามาวดีเอ้ยที่นี่คงสิหมดวางคำว่าหยังในโลกนี้บ่มีแล้วเฮ็ดจังได้ นะ บ้านเพิ่นนอตายย้อนเจ็บป่วยไข้โรคาบาดเบียดเบียนทิ้ง นะ รักษากันจนหมดยาบ่สวงเศร้า จังตายเมียนมือ ถึงข่าวสวย ของพี่ บุญบ่มี สอบบ่ผ่าน เลยสิตายย้อนอาหารที่กืนลงสู่ทองขอลาน้องแก่นสมอน นะ โอ้โน เพียงกำก่อน ขอลาก่อนเมียเพียงควร ขอลาเด้อเมียเพียงจงอยู่ดีอย่าหวนหอน ขาวผ่อนพ้นลาสีสมผมในใน ลาสีเฟือเลือนใสคือดาวขาวคือเดือนจำต้องมองน้อ มนเศร้าเมฆาก่อนมาเล่นบ้างเอง นะ กาลีเอ้ยคิดอินเด คิดเห็นข่าวตั้งแต่ครั้ง
ทำใจดีๆไว้เด้อ
เกิด โควิด ทุกภิกขภัยหลวง ห่วงบุตรตาและเมียเพ่งครอบยันตายจึงพาดัน นะ เขียวไผ่หวานเขียวพวงฝ่าย นี่ความตายขอบย่านย้อนทั้งลูกชายมาตายก่อนอยากขอบอิดโน เมื่อยลาเวลาอุ้มได้เปลี่ยนมือ สงสารเด็กคำตอนเต้ เมียก่อนมันคงงามแห้งอยู่
เฮ้ยพี่
เมียของพี่ผู้เพ่งหา
อดเอามันบ่ตายดอกพี่
เห็นบอกเมียข่อยงามเป็นเจ้าแม่เบิ่งเมียข่อยงามครับ ต้องมาตายจัง พระบุตราสุติรักแล้วก็ยัง บ่ทัน แล้ว ตั้งอยากโศกตั้งอยากหัวข่อยโศกเจ้ามาหัวข่อยเฮ็ดหยัง เลยสิไกลนอผัวแก้ว อีกเทื่อสองลองลงมาพูดนานาย มาคือมีแต่มายืนเมืองข่อยกัดแต่
มาเปลี่ยนกับมาเปลี่ยนย้อนเฒ่าย้อนแล้วเนาะ ทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นเฒ่าเป็นหน้าก็คือ
แม่ทราบเจ้าก็เฮ็ดเป็นตัวอย่างข่อยแน่ข่อยจะขึ้นดอก
อิ่มอกอิ่มใจ
ลูกก็ตายผัวก็ตายไปเดโน สิซอยเจ้าบัดยามเศร้าอ่างระทม นะ แม่อ้วเฮ็ดเป็นตัวอย่างแน่ข่อยจะขึ้นดอกเจ้าให้ข่อยเท่าใด ผัวเอ้ยโน ผัวดอกอม บ่สมเจตนาหมาย ป ลูกบ่ตายผัวบ่ตายยังมีว่างหรือลูกยัง พอทุนกลั้น ข่อยโศกพวกเจ้านั่งเจ้าดังหัวอยู่ในอัว เส้นสุดกันแต่เพียงนี้ คำว่าผัวคำว่าเมียทั้งไอ้น้องทั้งสองฝ่าย สามาวดีเอ้ยแนวจัดการย้อนความตาย บอกคือไปนอใจขาดแค่ภาวะบอนปืน โอ้นอ คำตอนเตือน ขอลาก่อนเมียเพียงควร ขอลาเด้อดารานวลจงอยู่ดีอย่างหวน หอน ข่าวผ่อนพรลาสิสวมผมไหนไหนลาสิเปือนใส่คือดาวข่าวคือเดือนจำต้องมองน้อมนเศร้าเมฆาก่อนมาเล่นบางเรื่อง นะ แห่งเว้าไปแห่งตั้นตือโอลา ปานสิตายได้ โอ้ยข่อยบ่ตายง่ายดอกกันบ่ลุกมา มาเด้อมาจ้างข่อยตายเด้อ ผู้ใดรำคาญนั่นนี่บ่ บ่จ้างข่อยบ่ตายง่ายๆดอก
สิตายก็ให้เขาจ้างอยู่ดอกพี่เอ้ย โอ้ย ผัวข่อยสิตายก็ให้เขาจ้างโอ้ย
ข่อยพูดเลย
สิเฝ้าจ้างเขาแม่จ้างให้เราตาย
จ้างให้ตายอีกแล้ว
โอ้ย
เห็นบ่กันบ่จ้างข่อยบ่ตายง่ายดอก
สิเฝ้าจ้างให้เราตาย
เราจะดึงอยู่นี่เลย มาเด้อมาจ้างให้ข่อยตายเด้อ นั่นนี่บ่ ลุกแล้ว แหงเว้าไปแหงตั้นตือโอราปานสิตายดา ไปบ่มีวันกา ลาบบ่มี จ้างข่อยตายติเจ้า วันลูกก็แม่นความนอตายมีแม่เสียมฝากมาเท่าใด คนละพันปีโอ้ยมาเด้อ สองพันอย่าหลอกกันเด้อแม่เสียมเอ้ยขอว่าแล้วทีหลังเวลาข่อยเทศจะเปิดโทรทัศน์เด้อ แสนเต็มที่ใจระเหีย สมา สมาเจ้าอยู่ใส่ในสมา
โอ้ยน้องก็อยู่ใกล้ๆพี่นี่ล่ะพี่
ไม่ไกลไอแน่ ใส่ ไม่ไกลไอแน่ใส่มือเจ้าอยู่ใส่นี่
หอนแหม
ใส่มือเจ้าอยู่ใส่
น้องก็เลยนั่งอยู่ซื่อๆนี่ล่ะ
เดมือไม่อายจับเนี่ยโอ้
เปิดมายามใดก็หอนยามนั้น
มาเด้อจ้างตายมาเด้อ มาเด้อกันบอกจ้างพอจิฆ่าอยู่นี่ละเอ้ยแม่แม่แม่คำเกืองมาแล้วโอ้ยมาจ้างคอยตายแล้ว เอ็งว่าไปยังตั้นตือโอราปานสิตายดาบ ไปบ่มี วันกลับหลับบ่มี วันลุกก็แม่นความนอตายนี้ แสนเต็มที่ใจละเอีย กำแต่แขนของเมียมีทองแล้วก็ห้ามมือ สมา สมาเอา เอาว่างให้ละเอง สมา สมา อย่าลืมเด้อเกิดชาติใดเราต้องรอถ่ากันเด้อล่ะเด้ออย่าลืมเฮ็ดบุญในอ่านเด้อคือแม่ป่านนี้เราเฮ็ดให้ผัวเรานี่เด้อสามารถเด้อ เฮ็ดบุญในอ่านเด้อสามารถเด้อรับปากก่อนไอ้จังสิตายเจ้าบ่รับปากไอ้บ่ตายหอมดอก เฮ็ดบุญในอ่านเด้อ สามาวดีเอ้ยแนวจากกัน
ง่ายดอกที่พี่
นี่บ่ไหว ไปบ่โม มือ รับปากไอ้นี้ไอ้ฟ้ามาเกิดใหม่ดอก
อันใดพี่อันใดมีอันใด มีอันใดสิสั่งสิล่าอันพี่ว่ามาเบิ่งพี่
กัน กันไอ้เกิดศาสตร์ใหม่เจ้าอย่าลืมถาไอ้เด้อไอ้จะเฝ้าตายไอ้จะเฝ้ามาเกิดใหม่เด้อสามารถเด้อ้
โอ ย คนเฮานี่เนาะยังบ่ทันถึงเท่าตายมันคงสิบ่ตายดอกที่พี่
สามาวดีเอ้ยเมื่อนิเวนนิการ หลีกบ่ไหวไปบ่มง นะ ก็เลยม้อยละแม่งตาย
พี่ พี่โกตุลี พี่โกตุลีเอ้ยพี่ โอ้ย โอ้ยตายคักตายแน่ตายเกเรตายอีหลีเนาะ